สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญวัฒน์รัตนารักษ์ ชั้นป ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบห้า วันนี้เราจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับต้นพริก
การจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์ พริกอยู่ในอาณาจักรพืชวงศ์โซลานาซี สกุลแคปไซคุม เช่น พริกขี้หนูมีชื่อวิทยาศาสตร์คือ แคปไซคุมฟรุตเตสเซน คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของพริกคือ มีรสเผ็ด สารที่ทำให้พริกมีความเผ็ดมีชื่อว่า แคปไซซิน ผลิตมาเพื่อป้องกันสัตว์กินพืชมากินต้นพริก แคปไซซินพบมากที่สุดที่แกนกลางของพริก ซึ่งเป็นส่วนที่เผ็ดที่สุดนั่นเอง การวัดระดับความเผ็ดของพริกจะนับหน่วยเป็นสโควิล โดยแคปไซซินบริสุทธิ์จะมีความเผ็ดเท่ากับ สิบเจ็ด ล้านสโควิล พริกหวานมีความเผ็ดเท่ากับ ศูนย์ สโควิล ในขณะที่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกที่บันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กมีชื่อว่าพริกลมหายใจมังกร มีความเผ็ดถึง สองจุดสี่แปด ล้านสโควิล แบ่งความเผ็ดคร่าวๆเป็นสามระดับ น้อยกว่า สามหมื่นห้าพัน สโควิล ถือว่าเป็นพริกที่เผ็ดน้อย เช่น พริกหวาน พริกหยวก สามหมื่นห้าพัน สโควิล ถึง เจ็ดหมื่น สโควิล ถือว่าเป็นพริกที่เผ็ดปานกลาง เช่น พริกฮาลาปิโญ พริกชี้ฟ้า พริกหนุ่ม มากกว่า เจ็ดหมื่น สโควิล ถือว่าเป็นพริกที่เผ็ดมาก เช่น พริกขี้หนู พริกจินดา พริกกะเหรี่ยง และพริกขี้หนูนก วิธีแก้เผ็ดที่ดีที่สุดคือการดื่มนม เพราะจะไปเคลือบช่องปากไม่ให้แคปไซซินมาระคายเคือง หรือดื่มน้ำผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกรด กินข้าวหรือขนมปังก็ได้ แต่ไม่ควรดื่มน้ำเปล่า เพราะจะยิ่งกระจายแคปไซซินไปทั่วปากทำให้เผ็ดมากขึ้น พริกเป็นพืชท้องถิ่นในทวีปอเมริกาใต้ หลังจากคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา ทำให้สเปนและโปรตุเกสนำพริกไปเผยแพร่ยังทวีปต่างๆ รวมถึงทวีปเอเชีย สันนิษฐานว่าพริกเข้ามาในไทยในตอนต้นกรุงศรีอยุธยา คนไทยรู้จักปลูกพริกและมีวิธีบริโภคพริกหลายรูปแบบ ทั้งในลักษณะสด แห้ง ดอง เผา และแกง เนื่องจากพริกมีแคปไซซิน แร่ธาตุและวิตามินหลายชนิด ทำให้พริกช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดและคันได้ ช่วยขับเสมหะทำให้หายใจโล่ง อารมณ์แจ่มใส ลดคอเลสเตอรอล ลดการอุดตันของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง แต่พริกให้วิตามินซีและเอสูงกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน การรับประทานพริกมากเกินไปอาจเกิดโทษต่อร่างกายได้ เช่น ปวดศีรษะรุนแรง โรคทางเดินปัสสาวะ โรคทางเดินอาหาร เช่น กรดไหลย้อน ปวดท้อง แสบท้อง ท้องเสีย กระตุ้นการเกิดภาวะภูมิแพ้ ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานมากไป อาจทำให้เกิดโรคหัวใจและเป็นโรคอ้วน เนื่องจากรับประทานอาหารได้มากขึ้น ดังนั้นควรรับประทานพริก แต่พอดี ไม่มากเกินไป พริกสามารถปลูกได้ในครัวเรือน ในการปลูกพริกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ เม็ดพริก พันธุ์ที่ต้องการ เช่น พริกขี้หนู กระถางเล็ก เพาะต้นกล้า กระถางใหญ่ ปลูกต้นพริก ดินร่วนปนทราย ปุ๋ยคอก อุปกรณ์ปลูกต้นไม้ กะละมังหรือถาดพลาสติก น้ำอุ่น และเราต้องเตรียมเมล็ดพริกให้พร้อมก่อนลงปลูก โดยนำเม็ดพริกพันธุ์ที่จะปลูกไปแช่ในน้ำอุ่นไว้ประมาณหนึ่งวัน และนำออกมาผึ่งแดดอีกครึ่งวัน ก่อนแกะเมล็ดพริกออกมาปลูก เรามาดูคลิปวิดีโอสาธิตการปลูกกันนะครับ
ขั้นตอนแรกเราต้องเพาะต้นกล้าพริกก่อน โดยผสมดินร่วนปนทรายเข้ากับปุ๋ยหมัก นำมาใส่ลงถาดเพาะต้นกล้าหรือกระถางเพาะ แล้วหย่อนเมล็ดพันธุ์พริกที่เตรียมไว้ลงไปประมาณ สองถึงสี่ เมล็ด เสร็จแล้วกดเบาๆลงไปที่เมล็ดและดิน พอให้เป็นหลุมลึกประมาณครึ่งนิ้ว เอากลบดินแล้วรดน้ำให้ชุ่มทุกวัน และหมั่นสังเกตว่าดินระบายน้ำได้ดีหรือไม่ และที่สำคัญต้องวางกระถางเพาะไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ขั้นตอนต่อมาคือการย้ายต้นกล้าลงกระถางหรือแปลงปลูก โดยนำต้นกล้าที่เริ่มงอกออกใบ มีความสูงประมาณ หก นิ้วขึ้นไป มาคัดเอาแต่ต้นที่แข็งแรงไปลงแปลงปลูก หรือจะย้ายต้นกล้าพริกไปปลูกในกระถางที่มีดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยหมัก รดน้ำเช้าเย็น และวางในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง สำหรับการดูแลต้นพริกนั้นต้องบอกว่าพริกชอบแสงแดดชอบน้ำจึงควรรดน้ำให้ชุ่มวันละสองครั้งทั้งเช้าและเย็นและคอยสังเกตการระบายน้ำในดินให้ดีอย่าให้มีน้ำขังรวมทั้งคอยพรวนดินกำจัดวัชพืชออกและหมั่นใส่ปุ๋ยรอบๆต้นเดือนละครั้ง และเมื่อพริกเริ่มติดดอกและออกผลแข็งแรงแล้วให้เปลี่ยนไปรดน้ำแบบวันเว้นวันสำหรับระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเม็ดพริกนั้นขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่นำมาปลูกซึ่งส่วนใหญ่แล้วพริกจะออกดอกและให้ผลประมาณเดือนที่สามหรือสี่หรือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันครับ
สรุปการปลูกพริกมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ แต่ก็มีวิธีปลูกพื้นฐานเหมือนกัน พริกเป็นพืชที่ชอบแสงแดด ชอบน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม แต่ดูแลการระบายน้ำให้ดีไม่ให้ดินแฉะ ช่วงแรกรดน้ำพริกสม่ำเสมอ ติดต่อกันทุกวัน แต่หลังจากพริกเริ่มติดดอกและมีเม็ดพริกออกมา ให้เว้นช่วงการรดน้ำไม่ต้องถี่เหมือนช่วงแรก กำจัดวัชพืชที่ขึ้นรบกวน ใส่ปุ๋ยคอก พริกจะให้ผลผลิตหลังจากการปลูก สามถึงสี่ เดือน ก็จบแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลของพริก ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ